ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชมมาหาพี่สาวบ่าวเฒ่านะคะ จะพามาฟังแนวทางความฝันนำกัน งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เป็นแนวทางความฝันนะคะผู้ชม มีงวดเข้างวดหลุดนะคะ งวดเข้ากะเข้างวดหลุดกะหลุดนะคะผู้ชม งวดนี้จะเป็นจังใดมื้ออื่นนะคะ เพิ่นว่าจะกลับบ้านแล้วนะคะผู้ชม มาฟังนำกันค่ะ
เจ้า
ป๊าดคือนางเลี้ยนกันงามแถบัดเนี่ย
อ่าสามใบเถา
เออเพื่อนกันเจ็ดหน่อย
อ่ะสวัสดีสามใบเถาสวัสดียามเช้า
สวัสดีค่ะ
หนาวบ่มื้อนี่
ค่ะ
หนาวอยู่
หนาวเย็นมื้อนี้ลม
บ่ เออ เออ
ลมครึ้ม
โอ้ยายวันจะได้ไปส่งยายวันกลับบ้านแล้ว
เออกลับบ้านแล้วมื้ออื่น
เออ กลับกลับบ้านแล้วมื้ออื่นเออ
กลับบ้านเจริญศิลป์แล้ว
เจ๊อ้วนฝันอะไรพี่บ่
ฝันแล้วบ่โอ้
หุย
ฝันขึ้นนี่ล่ะ
โอ้ จะกลับบ้านเนี่ยฝันดีแล้ว
เออฝันขึ้นนี่
ฝันขึ้นฝันอีกทีเอาเอาเอาไปเดี๋ยวยังย่างไปบ้าน
ไปไป
ไปไปฟังยายอ้วนฝันท่านผู้ชม
โอ้
จะมาเห็นสามเท่าเอ
แสดงว่าเพิ่นจะฝันดีที่ฝ้าวไปไปไปฟังนำกันว่าซั่นเพิ่นว่า
กินข้าวเช้ากันแล้วบ่
ไปแล้ว
กินแล้วไปไปพี่น้องยังน้ำยายอ้วนไป
ผู้ชม ไปฟังนำกันยายอ้วนเพิ่นฝันว่าจังใดย่างก็ออกหน้าก่อนเลยไวๆเลย
โอ้ยายอ้วนเดี๋ยวยืนก่อนยายอ้วนปาดปาดปาดมันดีไหมคือบ่เคยเห็นไอ้ลูกนี่
ฮะ
เอ้าเก่งโอ้ยายอ้วนใส่กางเกงกันโอ้เก่งมันก็ใส่มันก็ดูดีแต่ใส่กางเกงก็ดูดีอยู่นะยายอ้วนเนาะบ้านเราเห็นแต่ยายอ้วนใส่กับไอ้ใส่แต่ใส่แต่ผ้าถุง
เอ้ยผ้าถุง เอ้ย
เออแล้วใส่แล้วใส่ไอ้
กางเกงยายอ้วนก็หลายตัวสีดำ
บ่กางเกงก็หลายตัวอยู่บ่
แม่น แม่น
หากบ่เคยเห็นยายอ้วนใส่เออท่านผู้ชม
เออ ยายอ้วนใส่แต่ผ้าถุง
อ่ะเดี๋ยวเปิดผ้าม่านให้มันแจ้งก่อนเคยเห็นแต่คนใส่ผ้าถุงพี่น้องนะครับบ่ค่อยได้เห็นยายอ้วนเพิ่นใส่ไอ้อ่ะเปิดเป็นหมูเปิดเออให้มันแจ้งสว่าง
เปิดอยู่บ่ เปิดฉากก่อน
อ่า
เปิด
หน้าบ่นวลบ่ได้ดิหน้าบ่ขาวบ่ได้โอ้งวดที่ผ่านมาเก้าเจ็ดศูนย์บ่
แม่น
แม่นบ่
แม่นเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์ติ
แม่น
อืมความฝันที่เจ็ดเก้าศูนย์
แม่น
เจ็ดเก้าศูนย์กับห้าหกเก้าโอ้ออกเก้าเจ็ดสองเนาะ
แม่น
เกือบมาสามตัวอยู่พี่น้อง เข่าตั้งแต่งวดหาเก้าเก้าหาเนาะบ่เข่าสองบ่เข่าสองงวด
แม่น บ่เข้ามาสองงวดแล้ว
อ่ามื้อจะให้ไปส่งแล้ว
แม่น
ยายวันจะกลับแล้ววันที่ยี่สิบสามท่านผู้ชมยายวันจะให้บ่าวเฒ่าไปส่ง
มามาโดนแล้ว
มาตั้งแต่วันที่สี่
วันที่สี่
อ่า
สี่มกรา
อ่าฝันเลยติ
เออฝันแล้ว
โอ้
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เออ
อืม
อืม
ฝันว่าได้ไปอั่นทำบุญกับพระธุดงค์
โอ้
อืม
เออ
เพิ่นเลยบอกเบิ่งอั่นเลขในขันน้ำมนต์
เออ
อืม
โอ้
เลขในขันน้ำมนต์นั่นล่ะ
เออ
อืม เห็นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
แม่น
เออเห็นอยู่ในขันน้ำมนต์น่ะ
เออ เห็นในขันน้ำมนต์นั่นเก้าเจ็ดหนึ่ง
เออ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าเห็นชัดบ่
อืม
เออคันเห็นบ่ชัดมาเบิ่งเพิ่นเลยเอาอั่นเอามือเขียนใส่ดินให้ให้เบิ่ง
เออ เออ
อืม เบิ่งนั่น
อืม
ห้าเก้าศูนย์
เอา
อื้อ
โอ้
เพิ่นว่าเบิ่งคักๆเบิ่งชัดๆเด้อเพิ่นว่าตัวนี้เพิ่นบอกเบิ่งชัดๆห้าเก้าศูนย์
อืม ตัวไหน เพิ่นว่าให้เบิ่งคักๆเบิ่งชัด
เออเบิ่งคักๆเบิ่งชัดๆเพิ่น เพิ่นเขียนอยู่นี่อยู่อยู่ดินตัวนี้เขียนใส่ดินให้ใส่ดินให้อืม
ๆเออ เขียนใส่ดินให้ อืม เบิ่งคักๆเบิ่งชัด
เออเบิ่งคักๆเบิ่งชัดๆเพิ่นว่า
ๆอืม
ตัวเพิ่นตัวนี้บ่ว่าซั่น
อืม
อืมห้าเก้าศูนย์นะ
โอ
เออ้ ยายอ้วนฝันนี่
อืม
อืม ไม่เพิ่นสิเพิ่นสิมาให้ก่อนโชคตกก่อนเมียอยู่บ่เนาะ
เนาะ
แม่น
โอ้ยเนาะ
อืม
เห็นชัดเลยแม่นบ่
เห็นชัด
เพิ่นเขียนใส่ดินให้
เออในขันน้ำมนต์หั่นเก้าเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่านี่เบิ่งเบิ่งเอาอยู่นี่ชัดๆเพิ่นเลยเขียนใส่ดิน
เก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
อืม
เออ
โอ
อืม้มันสิบ่แม่นโตเขียนใส่ดินเพิ่นบอกเบิ่งชัดๆอืม
บอก
อืม
โตนี่ อืม
ห้าเก้าศูนย์
แม่นเพิ่นเขียนใส่ดินให้
อืม
อืมอันนี้ขันน้ำมนต์นั่นเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม อืม
อืม
อืม
มันสิมาตัวนี้บ่
บาดเพิ่นเลยว่าให้เบิ่งมาเบิ่งพี่เบิ่งชัด
เออมาเบิ่งพี่ตัวมันเขียนนี่เบิ่งชัดๆตัวตัวคนที่มันเขียนให้มันชัดเพิ่นว่าเบิ่งชัดๆอืมตัวอันห้าเก้าศูนย์นี่เพิ่นเขียนใส่ดิน
ๆอ่าตัวที่มันเขียนนี่ตัวมันชัดบอก เออ อืม เออ
อืม
อืม
เพิ่นเขียนให้ชัด
เออก็ได้ใส่เสียงามเห็นชัด
อืม
อ่า
เห็นชัด
เห็นชัดเพิ่นว่าให้เบิ่งนี่ตัวชัดๆนี่
เออ เออตัวมันเขียนใส่ดินนี่ล่ะห้าเก้าศูนย์
อ่า
อืม
ห้าเก้าศูนย์
แม่น
ที่แรกบอกให้เบิ่งในขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์หั่นมันอันเก้าเจ็ดหนึ่ง
อ่า
เอออยู่ในขันน้ำมนต์
โอ้เออ
เลขมันเลขเทียนน่ะนะที่ในขันน้ำมนต์น่ะ
เออเป็นเลขเทียนในขันน้ำมนต์
เออ นี่เพิ่นเลยว่ามาเบิ่งนี่จังเห็นชัดเพิ่นเลยเขียนใส่ดิน
เออ
อืม
อืม
ห้าเก้าศูนย์
มาเบิ่งพี่จะเห็นชัดเด้
เออมาเบิ่งพี่จังเห็นชัดนี่เพิ่นเลยเขียนใส่ดินให้
เออ
เออ
โอ้
อืม มันเพิ่น
เห็นเขียนให้คักเลยบ่ยวน
เขียนให้คัก
เออ
อืม
ตัวไหนยวน
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
เออเขียนใส่ขี้ดิน
เออ เออเขียนใส่ขีดโอ
อืมอืมมันสิบ่แม่น้ตัวนี้บ่
เออ
ตัวห้าเก้าศูนย์นี่แหม
เพิ่นว่ามาเบิ่งนี่ตัวมันชัดติ
เออนี่มาเบิ่งตัวมันชัดนี่เขียนใส่ดินให้
อืม คือมาถูกใจบ่าวเฒ่าแท้ละยายอ้วน
เออยายอ้วนก็เบิ่งบัดนี้ก็ห้าเก้าศูนย์ยายอ้วนก็มักสุดนี่ล่ะ
เออ มักชุดนี้
อืม
เออมักสุดห้าเก้าศูนย์นี่ล่ะ
อ้า
อืม
แล้วเก้าหนึ่งเจ็ดนี่เด้บ่มักบ่
วพี่น้อง
เออเก้าหนึ่งเจ็ดก็มักอยู่แต่ว่ามัก
เก้าเจ็ดเก้า
อืม
แห้งนี่มักแห้งนี่ห้าเก้าศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งก็มักอยู่
เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งมาเป็นบ่ อืม
อืม
แต่มักห้าเก้าศูนย์นี่หลาย
อืม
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 โอ
เพิ่นว่าว่าเบิ่งตัวดีจังเห็นคักเพิ่นว่าจังชัด
้
อืม
อืมตัวห้าเก้าศูนย์น่ะ
อืม
อืม
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้พี่น้องเด้อนะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชมนะความฝันที่อ้วนกับเขาตั้งแต่หาเก้าเก้าหากลับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับกลับตัวไว้น้ำแล้วก็บ่มาสองงวดบ่เขางวดเมื่อกี้อ่ะ เจ็ดเก้าศูนย์กับหาหกเก้า
เบิ่งเบิ่งไว้เด้อ
เออ
เอฟ ซี บ่อันซื้อก็เบิ่งไว้
เออเบิ่งไว้ก่อนเนาะเพราะว่ายายอ้วนเพิ่นจะกลับบ้านแล้วบ่าวเฒ่าจิเพิ่นจะให้ไปส่งมื้ออื่นพี่น้องจะไปส่งเพิ่นอยู่อ่าอำเภอเจริญศิลป์
<laughs> เบิ่งไว้ก่อน แม่น
อยู่บ้านนี่ก็
บ้านนั่นบ้านเรา
บ้านเราพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านเราอยู่กับลูกสาวลูกเขยอยู่พุ่น
บ้านเราเออ อืมหลานก็อยู่พุ่น
โดนๆเพิ่นก็จังมามาบ้านมานี่
มานี่ก็โดนๆพุ่นล่ะจั่งได้เมีย
อ่าโดนๆมาหาพี่หาน้องเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่พี่ก็มี
เออ อืม
แต่ว่าเพิ่นหันไปอยู่พุ่นกับลูกสาวกับลูกเขย
เออ
นะครับเพราะว่าถามมาอยู่นี่ก็เพิ่นก็มาหาพี่หาน้องพี่น้องคือฮอดกันก็จังมาหรือมีธุระก็จังมาแต่ว่าเพิ่นอยู่ประจำก็อยู่กับลูกสาวลูกเขยเพราะว่าลูกสาวลูกเขยบ้านอยู่พุ่นอ่ะเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้พี่สาวฝันยายอ้วนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับโอ้เกือบมาสามตัวอยู่เนาะนะครับเจ็ดเก้าศูนย์ท่านผู้ชมนะครับบ่เข่าได้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาเก้าเจ็ดสองนะครับอ่าพี่สาวฝันอ่าเข่าตั้งแต่งวดหาเก้าเก้าหาท่านผู้ชมนะครับบ่เข่าสองงวดแล้วละเข่าห้องก็ว่าเข่าบ่เข่าห้องก็ว่าบ่เข่าเอานะพี่สาวฝันได้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับถ้ามักถ้าชอบจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังพี่สาวว่าเบิ่งไว้ก่อนนะครับอ่าเพราะว่าเพิ่นจะกลับบ้านแล้วหาได้โชคหาเพิ่นไม่ให้โชคบ้านเลขที่เบ้าเท่าสี่สิบแปดได้พี่น้องเด้อนะครับหา
แม่น
เอฟ ซี ถามอายุยายอ้วนเท่าไหร่ก็
ห้าสิบแปดปี
ห้าสิบแปดปีนี้
อืม
ยายอ้วนอายุห้าสิบแปดปีนี้ได้พี่น้องเด้อห้าเจ็ดแต่ว่าห้าแปดปีนี้นะครับอายุยายอ้วนนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเพิ่นฝันว่าไปทำบุญนะครับกับพระธุดงค์นะครับเพิ่นบอกให้เบิ่งในขันน้ำมนต์นะครับเห็นเป็นเลขเทียนเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นว่าบอกให้ยายอ้วนมาเบิ่งนี่ตัวมันซัดว่าซั่นเพิ่นเขียนใส่ดินให้เห็นบ่ยายอ้วน
แม่น
ห้าเก้าศูนย์ท่านผู้ชมยายอ้วนเลยเน้นชุดห้าเก้าศูนย์นี่ละมาตรงบ่าวเฒ่าคักแท้ตรงเลขมักบ่าวเฒ่าแท้นะบ่าวเฒ่าตัดให้ห้าเก้า
แม่น ยายอ้วนก็มักสุดนี่ล่ะ
ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ท่านผู้ชมเก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับกันนะพี่น้องยายอ้วนมักฝันเก้าเป็นหกนะครับเก้าศูนย์ หกศูนย์อ่าแล้วก็ห้าเก้า ห้าหกด้วยพี่น้องเด้อเก้าหนึ่งกันไว้ให้หกหนึ่งนำนะผู้ใดมักหกเจ็ดนี่ก็ตัดเอาน้ำอีกพี่น้องบ่ได้เขียนให้นะครับแต่ว่าให้เน้นชุดห้าเก้าศูนย์นะครับห้าเก้า ห้าศูนย์ เก้าศูนย์เน้นชุดนี้เนาะยายอ้วนเนาะ
แม่นสุดนี่ล่ะ
อันนี้ตกการเขียนไว้ซื่อๆดอกพี่น้องนะครับอ่าเพราะว่ายายอ้วนมักฝันเก้ามักเป็นหกเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับพี่สาวฝันตาเพนเนียนชุดเดียวก็คือหาเก้าศูนย์
แม่น
นะครับอ่าหกศูนย์บ้าเท่ากับกันเก้าเป็นหกไปพี่น้องนะครับยายอ้วนมักฝันมักเก้าเป็นหกอ่าแล้วก็หาเก้านี่ก็ได้กันเป็นหาหกไว้ให้ตัวชุดที่เพิ่นเน้นนะครับชุดที่เพิ่นอ่าเก้าเจ็ดหนึ่งเป็นตัวร่องเก้าหนึ่งก็ได้กันเป็นหกหนึ่งแต่ว่าเก้าเจ็ดผู้ใดมักหกเจ็ดกับกันไว้ได้พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะครับ อ่าหาจะกลับบ้านแล้วหาเพิ่นให้โชคไม่ยายอ้วนเนาะ
แม่น ค่ะเพิ่นมาให้โชคก่อนกลับบ้าน
อ่า คิดฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมเออยายอ้วนเพิ่นว่าคิดฮอดบ้านแล้ว ไปแล้วก็เดี๋ยวก็อยากมาได้วันเนี่ยแล้วมาโดนแล้วก็คิดฮอดบ้านว่ายายอ้วนเออ
เออ ยี่สิบมื้อล่ะ
อ่าคิดฮอดบ้านแล้ว
เออ
มื้อพี่น้องบ้านเราจะไปส่งเพิ่นพุ่นละอำเภอเจริญศิลป์ส่งฮอดบ้านเดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่านะยายอ้วนเนาะ
อืมแม่น
เออถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งพุ่นละบ้านที่เพิ่นอยู่กับลูกสาวถ่ายเบิ่งจักหน่อยเออท่านผู้ชมนะครับช่วงนี้ก็มาดูอยู่พุ่นละคันเพิ่นจะได้มาอีกที่กะเมษา
เออ แม่น
นายอ้วนเนาะคันได้มา
ก่อนเมษาอยู่ดอก
ก่อนเมษาเห็นปะ
สิมาเบิ่งหมอ
เออเพิ่นมักหมอลำเพิ่นจะมาเบิ่งหมอลำเออยายอ้วนบ้านข้างๆเขาเจ้าเป็นบุญเดือน
<laughs>
บุญหยังก็
บุญบุญผะเหวด
บุญพระเวทเขาเจ้ามีหมอลำไงยายอ้วนมีหมอลำนี่แล้วมาแล้วมักเบิ่งหมอลำสอดแจ้งกับสู่ตายแล้วว่าเออแล้วมักเบิ่งหมอลำ
บุญ เออ แม่น แม่น
เออเอานะครับขอบคุณยายอ้วน
ขอบคุณค่ะแม่
โอเคค่ะ
นะครับยายอ้วนเพิ่นไอปีนี้สี่สิบแปดแล้วยายอ้วนนะ
ปะ
ห้าสิบแปด
เออห้าสิบแปดพี่น้องสี่สิบแปด
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องสุขุสุขเด้อค่ะ ให้โชคให้มานำกันพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ